บุคคลสี่จำพวก พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่วัดเชตวันเมืองสาวัตถี ตรัสแก่พระเจ้าปเสนทิโกศล ซึ่งเข้าเฝ้าว่าบุคคลสี่จำพวกปรากฏอยู่ในโลกคือ 1. มืดมามืดไปได้แก่คนเกิดในตระกูลต่ำ ยากจนซ้ำยังทำชั่ว จะส่งผลให้เกิดในอบาย ทุคติวินิบาตนรก อันมืดต่อไป 2. มืดมาสว่างไปได้แก่ คนเกิดในตระกูลต่ำ ยากจน แต่ประพฤติดี สุจริต จะส่งผลให้เกิดในสุคติโลกสวรรค์ ซึ่งมีอนาคตดีขึ้น 3. สว่างมามืดไปได้แก่ คนเกิดในตระกูลสูงแต่ประพฤติทุจริต ซึ่งจะส่งผลให้เกิดในอบาย ทุคติวินิบาตนรก ซึ่งมืดมนต่อไป 4. สว่างมาสว่างไปได้แก่ คนเกิดในตระกูลสูง และประพฤติสุจริตคือประพฤติดี อันจะนำไปสู่สุคติโลกสวรรค์อันดีขึ้น